ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านวันนี้มาอัดคลิปเอิดอีกแล้วนะ เนื่องจากว่าหัวกิวของเราของร้านรีสอร์ทเนี่ย ได้โปร cash มา 500 cash เฮ้ย 50,000 cash เลย ผมก็จะเอามาสุยไอ้นี่นะฮะ ไอ้ Hidden Shop เนี่ย เป็น costume เนี่ย วันนี้มีคุณวีอยู่ด้วยนะ ขอเสียงหน่อยครับ
เอ
มาช่วยกันลุ้นนะฮะ
๊
เอาล่ะ เริ่มแล้วนะ ปื๊ด โอ้บรรลัยจริงๆ ตอนนี้อยากได้ที่สุดคือหัวเคียวกับหลังเคียวนะฮะ มาล่องหน นอกนั้นไม่ใส่อยู่ละ อ่ะ ต่อยาวๆไปเลย โอ้ necro costume คืออะไรวะ อ๋อ necromancer เหรอ เสื้อเป็นงี้เหรอ
ใช่
necromancer
ไม่ epic พี่
อ๋อ
ดั้งเดิมดั้งเดิม
เฮ้ย เออ เหมือนจะสวยไว้ เอาใหม่มาเอ้ย แบบดั้งเดิมเนี่ยแลดีหายาก นินจาส้นตีนเถอะ โอ้ย เชี่ยให้แต่ละอัน 500 บาทนะฮะ ลูซิเฟอร์ โอ้โห มวย ไอ้เหี้ย 50,000 cash 500 บาท อะไรวะเนี่ย แช
อันนี้หัวยังไม่เข้าพี่
งชุน helmet
ตัวที่ยังไม่เข้า
เออ ไอตัวที่เรียกเต่าใหญ่ๆมาตีป่ะวะ
ไอหัวที่ไอตีเคยมีอ่ะ
อ๋อ โอ้ แย่จัง ได้แรมาหนึ่งนะ เอ้ย ไม่ใช่ ของประหลาดนะหนึ่ง โอ้โห เสื้อฮุก ไปครึ่งทางแล้วนะฮะ โอ้ย หัวเคียวกูไปไหน โอ้โห แต่ละอันนี่แบบ โอ้ย กล้อง โอเค เอา ของแรมา2 อันแล้วนะฮะ โอ้โห เวนจริง โอ้โห อันสุดท้าย โอ้ บัดซบ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดตรูด หมดตรูด เละนะฮะ สรุปว่าเละได้ของเร็ว2 อัน เจ๊งๆ ทั้งนั้นนะฮะ